ไร่มันสำปะหลังอินทรีย์พื้นที่ 10 ไร่ของสมพิษนารัตน์ประธานกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีกำลังเจริญเติบโตและรอเก็บผลผลิตในอีก 7 เดือนข้างหน้า ปัญหาสุขภาพจากการทำเกษตรโดยใช้สารเคมีทำให้สมพิษทดลองปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์เมื่อ 5 ปีก่อน หลังได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ เริ่มแรกทดลองปลูกในพื้นที่ 2 ไร่ ก่อนจะขยายเป็น 10 ไร่ และรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์แปลงใหญ่ เพื่อรวบรวมผลผลิตส่งขายให้กับโรงงาน
หลังจากเฮ็ดอินทรีย์มานี่นะคะ ก็คืออากาศที่เราสูดเข้าไปน่ะ มันดีต่อปอดต่อหยังเราแข็งแรงขึ้น จากย่างแค่10กว่าก้าวนี่ก็เมื่อยเดี๋ยวนี้ก็สามารถแล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ รายได้ก็ดีขึ้นครึ่งต่อครึ่งเนาะค่ะเพราะว่าราคาเพิ่นจะสูง รายได้มันก็จะขึ้นครึ่งต่อครึ่ง ถามว่าดีบ่ดีค่ะ สุขภาพก็ดีรายได้ก็ดี ระบบนิเวศก็ดีนะคะ ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ
การเว้นระยะห่างระหว่างแถวที่ปลูกมันสำปะหลังเกือบ 1 เมตร และการไถกลบวัชพืชแทนการใช้ปุ๋ยเคมี รวมถึงการปลูกมันสำปะหลังต้องได้คุณภาพตามเกณฑ์ที่โรงงานรับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นขนาดรวมถึงเปอร์เซ็นต์แป้ง เกษตรกรบอกว่าการปลูกมันอินทรีย์ต้องเอาใจใส่ในการกำจัดวัชพืช และปุ๋ยที่ใช้ต้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้น ส่วนผลผลิตต่อไร่มันสำปะหลังอินทรีย์จะสูงกว่ามันทั่วไป และที่สำคัญหลังปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ทำให้ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมไร่มันสำปะหลังดีขึ้น
สถานที่บริเวณที่ปลูกอินทรีย์นะคะ
อะฮะ เป็นจั่งใดแม่
สุขภาพแม่ก็ดีค่ะ
อืม
ร่างกายก็ไม่กลัวสารพิษแล้ว
อืม
ค่ะ ปลูกอะไรขึ้นก็กินได้แบบไม่ต้องคิดค่ะ
อืม
โดยเฉพาะในแปลงของแม่เราจะมีเห็ดนะคะ
อืม
เห็ดเพาะ
อืม
เห็ดอะไร เห็ดดินดอกขาวๆค่ะ
ค่ะ
ขึ้นตามแปลงค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนไม่มี
แต่ก่อนไม่มีค่ะเพราะว่าฉีดยาค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้
ที่
สบายใจแล้วค่ะ ไม่ใส่รองเท้าก็ได้
ค่ะ อืม
พืชสมุนไพรหลากหลายชนิดที่ขึ้นอยู่รอบแปลงมันสำปะหลังอินทรีย์ คือตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกษตรกรสามารถเก็บผลผลิตมาแปรรูปส่งขาย สร้างรายได้ระหว่างรอเก็บผลผลิตมันสำปะหลัง ขณะที่ภาครัฐเตรียมขยายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์เพิ่มขึ้น เพื่อรองรับความต้องการที่ยังไม่เพียงพอ
ระบบมันพลิกหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลย จนกระทั่งไปถึงการเก็บเกี่ยว ต้องมีรูปแบบการผลิตที่ไม่มีการใช้ สารเคมีนะคะ และเราก็ต้องเอา ทุกอย่างเข้ามาแทนการใช้สารเคมีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็เกษตรกรกลัวอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้ผลผลิตไหม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยความรู้สึกของเกษตรกรก็คือผลผลิตมันจะไม่ได้แน่นอนเลยทำนองนี้ค่ะ อันนี้มันก็จะต้องสร้างความมั่นใจให้เขาค่ะ
ปัจจุบันจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ใน 12 อำเภอ รวมพื้นที่ 5,000 ไร่ จากพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังทั้งหมด 500,000 ไร่ มีผลผลิตส่งขายให้กับโรงงานปีละกว่า 20,000 ตัน ราคามันสำปะหลังอินทรีย์ที่สูงกว่าราคารับซื้อมันสำปะหลังทั่วไปถึง 3 เท่า เป็นแรงจูงใจให้กับเกษตรกร เริ่มหันมาปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์มากขึ้นภาครัฐจึงเตรียมส่งเสริมและขยายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์ รวมถึงประสานโรงงานในการรับซื้อ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร และแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำในอนาคต พจนีย์ สายกระจ่าง ThaiPBS รายงาน